นี่นะครับเลื่อยยนต์กระทิงดำรุ่น ห้าพันแปดร้อย นะครับ รุ่นนี้ลูกค้าใช้เยอะนะครับผมขาย รู้สึกว่าจะขายดีนะครับรุ่นนี้สีนี้เลยนะครับรุ่นนี้มีสองสีนะครับสี ดำกับสีเขียว เป็นรุ่น ห้าพันแปดร้อย เอ็ม นะครับ อี จี นะครับ นี่ครับให้ดูใกล้ๆนะครับ เนื้องานเนียนเรียบสวยเลยนะครับลานสตาร์ทดึงทดเบานะครับเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับ ใช้น้ำมันเบนซินผสมสองที นี่นะครับเนียนสวยเลยนะครับเนื้องาน รองรับบาร์ขนาดยาวนะครับลูกค้าซื้อไปไปซื้อบาร์ยาวใส่ก็ได้นะครับบางคน ไม่ถนัดบาร์สั้นนะครับบอกว่าเลื่อยแล้วมันปวดหลังก็ ไปซื้อบาร์ยาวใส่ได้พร้อมกับโซ่ ใส่ได้เลยนะครับสเตอร์เป็นสเตอร์แหวนนะครับนี่หนึ่งชุดก็ได้ครบ ตามนี้นะครับก็มีชุดเครื่องมือนี่นะครับ ในชุดเครื่องมือก็มีตะไบหกเหลี่ยมบล็อกหัวเทียนไขควงแบน แล้วก็ตัวจับไม้พร้อมน็อตสี่ตัวนะครับน็อตสี่ตัวประกอบใช้งานได้เลย โซ่ สิบเอ็ดจุดห้า พร้อมบาร์หัวจักรนะครับแล้วก็ฝักใส่บาร์กระบอกตวงน้ำมันแล้วก็คู่มือนะครับหนึ่งชุดนี่นะครับ บรรจุใส่กล่องแพ็คส่งเก็บเงินปลายทางนะครับลูกค้าสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ มีสองสีนะครับรุ่นนี้แต่ผมแกะไว้สีเดียว ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป สนใจสั่งก็ตามเบอร์โทรก็ได้เลยนะครับ